เห็นความรู้สึกโดยใช้เส้นสี วาดภาพตามจินตนาการ วิดีโอนี้ผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์เท่านั้น โดยได้รับอนุญาตจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว
เราเรียนมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย5 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่6เรารู้สึกยังไงเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงตัวเนี่ย หรือเรามองในเรื่องของตัวเราเนี่ย จะมีเป้าหมายในทิศทางไหน อยากจะเห็นอะไร หรือมีเป้าหมายทางการคาดหวังอะไรเข้าใจไหมลูก ลองคุยแลกกันคนละนิดละหน่อยก่อนนะ เราก่อนที่เราจะไปต่อเรื่องกิจกรรมนะคะเชิญค่ะทางไหนดี
เปลี่ยนแปลงค่ะ มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี เราต้องปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราบกพร่อง สิ่งที่เราไม่ดีก็นำมาปรับใช้ ในทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีคำพูดมากมายคำสอนเยอะแยะไปหมด เราแค่นำคำสอนตรงนั้นมาปรับปรุงตัวเราแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตค่ะ
ส่วนที่เรียนครั้งแรกครับ มัน สอนอะไรกับผมหลายอย่าง แล้วก็คิดถึงครอบครัว เป็นยังไงมั่ง สบายดีไหม อยากจะกลับไปช่วยทำงานกับเขา เขาอายุมากแล้ว มีแค่นี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้นะคะว่าเอ๊ะอะไรมันทำให้เราอารมณ์ดี อะไรที่ทำให้เราอารมณ์เสียนะลูก ถ้าเราทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเราจะได้จับจุดได้ถูกเข้าใจไหมคะแพงลูกขวัญ พอเรารู้ปุ๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยทำให้เราอารมณ์เสียเราจะต้องเรียนรู้แล้วเราก็คิดวิธีแก้ด้วย ว่าเราจะหลีกเลี่ยงมันได้ยังไงหนึ่งด้วยตัวเราเองได้ไหม หรือสอง ต้องจากคนอื่นเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมโจ้ ฟังแม่พูดไหม คิดตามฟังแล้วคิดตามแล้วลูกจะได้ประโยชน์จากการที่แม่พยายามจะบอกประสบการณ์นี้เพราะเนื่องจากว่าลูกเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วถ้าลูกวิธีจัดการความเครียดจัดการปัญหาด้วยตัวเองได้ทำบ่อยๆต่อไปลูกจะเก่งค่ะแล้วลูกจะกลายเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนได้ด้วย เข้าใจไหมคะ แต่ไม่ใช่พอมีปัญหาปุ๊บก็ไปเอา เรื่องของ ไปทำร้ายเข้าของหรือไปทำลายเพื่อนหรือเขาเรียก สาดอารมณ์โกรธอารมณ์ลบไปกับคนอื่น อันเนี้ยเป็นการฝึกที่ไม่ดี เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆเราจะเป็นคนแบบนั้น สมองมันจะจำค่ะมันจะหลั่งสารและจำพฤติกรรมแบบนี้คนมันถึงเปลี่ยนไงเข้าใจไหมทำไมคนที่ดีกลายเป็นคนไม่ดีได้ แต่คนที่ไม่ดีกลายเป็นคนดีได้ด้วยเหมือนกัน มันอยู่ที่ตัวเรานะคะเราต้องพยายามฝึกอันดับแรกต้องฝึกจากข้างในก่อนนะแคงนะ พอข้างในมันคิดมันเชื่อมันจะแสดงพฤติกรรมออกมา ทางอะไรฮะกายคือการแสดงออกวาจาคือคำพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือใจนะลูกนะ เข้าใจไหมลูกฝัน ใจต้องมาก่อนนะธงนะ ถ้าใจเราได้อย่างอื่นมาดังนั้นวันนี้ที่ผ่านมาแม่ใหญ่ให้พวกเราเรียนรู้เรื่องการปรับใจเราเอง เข้าใจยัง เข้าใจยังแทง ท่านแทงบอกว่าแทงอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใจมันไม่มามันได้แต่พูดอ่ะ ลูกจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมลูก เพราะฉะนั้นลูกต้องไปตั้งสติคิดว่า แล้วบอกจะช่วยเหลือตัวเองจะทำยังไง คุยกับตัวเองนะลูกนะ เข้าใจไหม คนคุยกับตัวเองไม่ใช่คนบ้านะ ไม่เป็นไม่เกี่ยว มันคือเอาสติเข้ามาคุยกับสติตัวเองเข้าใจไหมคะอ้อมลูก ตั้งสติตัวเองก่อนจะพูดอะไรคิดก่อน
ค่ะ
เราจะกลายเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วน่ารักกว่าเดิม โอเคนะ กระดาษเรามี2แผ่นแผ่นเล็กเราไม่ใช้เราเก็บไว้ก่อน วันนี้ใช้กระดาษ2แผ่นเอ๊ะทำไมปกติเราใช้กระดาษแผ่นเดียววันนี้ทำไมใช้2แผ่น วงนู้นเขาวาดรอไปแล้วเหลือวงเรานะคะลูก เรากระดาษแผ่นที่1ใช้หน้าเรียบนะเอามือถูๆดูนะกระดาษมีทั้งสากและเรียบ เหมือนเมื่อเช้า แม่ใหญ่ก็ให้พวกเราได้คุยความรู้สึกของเรากันไปแล้ว แล้วก็ภาพที่วาดก็คือเป็นภาพอะไรก็ได้ ดังนั้นมันก็จะมาจากความรู้สึกของเราเนาะที่แม่ใหญ่ไม่ได้ไปจำกัดความคิดเนาะ เพียงแต่ว่าการที่ทำเป็นรูปมือเนี่ยค่ะแม่ใหญ่ก็อยากจะให้แค่ ให้เราเน้นอะว่าในรูปทั้งหมดเนี่ยเราเน้นส่วนในของภาพ ที่เราวาดเท่านั้นเอง อย่างเนี้ยรูปเนี้ยนะคะของครูอมเขาเน้นอันเนี้ยซึ่งเดี๋ยวต้องให้ครูอมอธิบายว่าทำไมถึงเน้นตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมีภาพแดงๆนี่ซึ่งไม่รู้อะไร อันนี้เดานะเป็นต้นไม้แม่ใหญ่ก็แค่เดาแต่ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงต้นไม้หรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวเจ้าของภาพเขาจะต้องเป็นคนถ่ายทอดเอง
มือแต่ว่าหน้าพี่แตม
คือยังไงอ่ะ
ก็ หนูผูกพันกับพี่แตม
อืม
รักพี่แตมมาก
ค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ โอเคยัง
โอเค
ชอบอะไรลูกสวยดีนะเนี่ยเออ
ต้นไม้ต้นดอกดาวเรืองครับ
อืม
ผมเห็นมันสวยแล้วก็วาดลงมา วาดออกมาจากใจเลยครับ อย่างเงี้ยเลย
อืม อืม
ที่จริงอ่ะผมจะวาดเป็น รถครับ
อืม
แล้วคิดมาอีกแบบหนึ่งต้นไม้ดีกว่า แล้วก็วาดไปออกมาจากใจเลย
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะสวยนะสวย
สิ่งไหนที่มันคืออดีตนั่นคือเป็นสิ่งที่ เป็นการสอนเรา เราต้องมองถึงอนาคตและปัจจุบันให้ดีที่สุด การเริ่มต้นสิ่ง ใหม่ๆเกิดขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราต้องพร้อมและพร้อมที่จะสู้กับมันเสมอนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกับคนอื่นได้ เสนอความคิดกับคนอื่นได้ แต่เราต้องยอมรับในสิ่งที่ว่าเราพูดไปแล้วเราทำไปแล้ว ตรงนั้นต้องยอมรับให้ได้ เพื่อจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ คือดีที่สุดก็คือเตรียมความพร้อมของตัวเองและจิตใจ เพื่อจะมีความต่อสู้ ในวันต่อๆไป แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราอย่าไป ยึดติดกับอดีต สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือแบบ ให้เรามีการพัฒนาต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับการพัฒนาไม่มีการที่สิ้นสุดนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม PR ศูนย์ BANMOKUL